อยากรู้ใครคลั่งรักกว่ากันทั้งสองคนนี้
<laughs> คือพี่ปุ๊กกับ
ดูจากสื่อก็รู้นะคะ
ไม่เขาค่อนข้างมั่นใจนะแล้วเขาบอกกับทีมงานด้วยนะผมว่าน่าจะเป็นผมนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม คู่พี่ปุ๊กลุกเขารักกันนานแล้วของผมเพิ่งใหม่ใหม่ๆอยู่
โอ้
จริงหรือเปล่าในเบอร์ไหนไหนไหน
เอาใหม่ประมาณ
ก็คือเรารู้สึกว่า คือ mindset ผมอะรู้สึกว่าเราจะเป็นแฟนกับใครอะ เราต้องอยากจีบเขาไม่ว่าเราจะเป็นแฟนของเขาแล้วอะไรเงี้ย
อุ้ย
ทุกวันนี้ก็เลยยังจีบอยู่
ไหนยกตัวอย่างการจีบหน่อยทุกวันนี้ยังจีบกันยังไงฮะ
เหมือนเวลาเขาจะทำอะไรก็จะชอบชมเขาว่าน่ารักนะนู่นนี่นั่น
เอ้ย
ผมได้ยินว่าคุณปุ๊กลุกก็รู้เรื่องนี้แต่แรกเป็นผู้กุมความลับตั้งแต่ยังไม่ประกาศเลยอะจริงเปล่า
ไม่ค่อยได้รู้ดีเท่าไหร่พี่คือหนูอะ คืออยู่ในกองอะน้องมิวก็จะเป็นน้องที่น่ารักนะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องไหนที่เขาไม่ได้เล่าอะ
อ่า อ่า
เราก็จะไม่ได้เป็นสายแบบว่าแฉลนน่ะนึกออกไหม
เราไม่ได้อยากจะรู้เราไม่อยากจะรู้แต่เรารู้
แต่เรารู้ มันก็จะมีวงในมาแกว่าคนนี้มะอะไรเงี้ยแกว่าคนนี้มะหนูบอกโอ้ไม่รู้เลยอะอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันนึงหนูแบบ
อ่า
เป็นคนแบบว่าคือน้องมิวเป็นน้องที่น่ารักมากๆเราก็จะเฮ้ยคุยไอ้เดี๋ยวพี่ไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งใครมารับล่ะไปมารับโอ้ยเดินไปส่งปึ้งปึ้งแล้วเปิดประตู
อ่าฮะ เออ อันนี้ไม่อยากรู้ใช่ไหม
ไม่พูดจริงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยหนูคิดว่าคุณแม่เพราะว่าคุณแม่มารับบ่อยคุณพ่อก็มาหาที่คือหนูกับน้องมิวอะก่อนร่วมงานกันอะไปทานแบบปีใหม่ที่บ้านหนูคุณพ่อคุณแม่มารับหนูก็จะค่อนข้างรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่หนูก็เปิดประตูคิดว่าคุณพ่อคุณแม่สวัสดี
อ่าอ่า อ๋อ อ่าโอเคเข้าใจ อุ้ย
อ๋อมิวขึ้นรถไปเลยอุ้ยพี่ปิดประตูให้บ๊ายบาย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 อย่างงี้แล้วก็ในใจอุ้ยมันเป็นความลับปะวะแล้วเราเดินมาส่งเขาอะความจะต้องแตกแน่เลย
ชิวชิวชิว
แล้วก็โทรไปหามิวเมื่อกี้พี่เห็นหมดแล้วว่า บอกไม่เป็นไรพี่ปูไม่เป็นไรอะไร
เออมันก็จะเปิดตัวกันอยู่แล้ว
แต่เราไม่รู้ไง
เห็นบอกว่าคุณตุลเป็นคนที่สวีทมากคือหวานมาก
คือต้องย้อนไปเหตุการณ์ตอนที่เหมือนช่วงที่เขาเรียนที่อเมริกาครับผม
โอ้
แล้วแบบคือความต่างมันจะประมาณแบบ12 13 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงนะเที่ยงวันของเราคือเที่ยงคืนของเขานะ
ใช่เราเวลาแบบเอาเวลาเราทำเรามาถ่ายละครเนี้ยคือช่วง11โมงเที่ยงอะไรพวกนี้ยังแบบอุ๊ยจะเบรกไม่เบรกดีจะเบรกไม่เบรกดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กำลังจะนอนแล้ว
อ่า
แล้วเราก็แบบเหมือนต้องตั้งว่าเดี๋ยวก่อนใครนอนอ่ะจะต้องโทรไปกู๊ดไนท์อะไรเงี้ยครับผม
เออ
ก็คือเวลาพอมันช่วงใกล้ๆเที่ยงคืนปุ๊บผมก็จะเริ่มแบบขอทีมงานไปเข้าห้องน้ำ
อ่า
แล้วแบบไปอึอะไรเงี้ยแต่ความจริงก็แบบเหมือนก็โทรไปคุยกับเขาจนเรารู้สึกว่าเอ้ยบางทีมันดูแบบ
อ่า อ่า
เกรงใจทีมงานจังเลยหรือว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบเคยบ่นๆกับเขาไปเขาก็บอกว่าเออแต่ความจริงแบบคู่เราก็ดีเหมือนกันเนอะแบบพอได้ทำแบบนี้ปุ๊บมันเหมือนแบบได้
มันเหนื่อยนะ
say goodnight สองรอบไม่เหมือนคนอื่นดีอะไรเงี้ย แต่เขาก็จะมีความแบบมองโลกในแง่ดีอยู่อะไรเงี้ย
โอ้น่ารักมากเลยอะ